สวัสดีค่ะ ด่วนไฟไหม้เรือหลวงคีรีรัฐสังกัดกองเรือฟริเกต ระหว่างจอดเทียบท่าอำเภอสัตหีบ เมื่อเวลา 12:40 น.วันที่ 14 มีนาคมมีรายงานเกิดไฟไหม้เรือหลวงคีรีรัฐสังกัดกองเรือฟริเกตที่ 1 กองเรือยุทธการระหว่างจอดเทียบท่าแหลมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีโดยไม่ทราบสาเหตุกองเรือเร่งตรวจสอบสำหรับเรือหลวงคีรีรัฐเข้าประจำในกองทัพเรือมา 40 ปีแล้วกองทัพเรือเร่งหาสาเหตุความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปสำหรับเรือหลวงคีรีรัฐหมายเลขตัวเรือคือ 432 ย้ำนะคะ 432 เป็นเรือฟริเกตรับใช้กองทัพเรือประเทศชาติมา 50 ปีแล้วโดยสังกัดกองเรือฟริเกตที่ 1 หมวดเรือที่ 1 กองเรือยุทธการเป็นเรือที่มีความสามารถในการรบทั้ง 3 มิติทั้งอากาศผิวน้ำและใต้น้ำได้เป็นอย่างดีในปี 2512 ทล.ไทยสังกัดเรือบริษัทนอร์ฟอล์กประเทศอเมริกาจำนวน 1 ลำที่ร.ร.ตาปีต่อมาในปี 2514 ทล.ไทยได้สั่งมาเพิ่ม 1 ลำก็คือร.ร.คีรีรัฐวางกระดูกงูเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 2515 ขึ้นระหว่างประจำการเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม ปี 2517 ระหว่างมีระวางขับน้ำเต็มที่ 1138 ตัน เป็นเรือประเภทเรือฟริเกตตรวจการ มีอาวุธประจำเรือประกอบด้วยปืนใหญ่โอโต้และอื่นๆ ย้ำนะคะเลขเรือ 432 ขอบคุณสยามนิวค่ะ